Oh, vegan food! Oh, so excited!
สั่งอาหารวีแกนมา เป็นอาหาร
I
เจแบบวัตถุดิบนะฮะ เรามาดูข้างในว่า
we ordered a lot.
มันเป็นยังไง Be careful the knife.
Oops. It's packed well. They take care of the veggie stuff.
You bought the shop name
I don't know. <laughs> Uh,
สั่งมาจากร้านเอ่อ vegan vegan Grow Vegan Grow
okay.
นี่นะชื่อร้าน Vegan Grow นะครับ
Ah, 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 oh, again!
โอ้
Oi, oi, oi.
They pack well.
Yeah.
เขามีการแพ็คมาอย่างดีเลย
Ah, it's a shrimp!
โอ้
Vegan shrimp!
เปิดมาห่อแรกก็คือกุ้ง เลย
Oh, gung. Gung.
Vegan shrimp
Oh, so nice.
หน้าตาทำให้ดูเหมือนกุ้งนะฮะ
And this is some kind of fish.
กุ้งเจ อันนี้ปลาหิมะ is the snow fish <laughs>
Yeah.
ปลาหิมะนะครับนี่ ยังไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงนะ เรารีวิวหน้าตามันก่อนนะ
Never eat a substitute of vegan egg.
โอ้ ไข่ดาว <laughs> ไข่ดาวเจ เหมือนมาก
And some other fish too.
อันนี้ปลากระพงอ๋อปลากระพงเจ นี่แบบเขามาสั่งเมื่อวานนี้นะ วันนี้มาส่ง ยังเหยียบแช่เย็นมาแบบฟรีซแข็งมากเลยอะ It's frozen so good.
Yeah.
วันนี้มาส่งตอนประมาณบ่ายสี่นะ ก็แพ็คมาอย่างดีแล้วก็ ความเย็นนี่แบบ ความเย็นคงที่ดีมาก เอ่อ last one okay
Yeah, this is the meatballs.
อันสุดท้ายนะครับ อ๋อ ลูกชิ้นเอ็น tendon. Oh, have another one too.
And I thought we ordered something else, but
ลูกชิ้น เอ็น แล้วก็ this one pork, right?
pork burger actually, and
This อันนี้เป็นเอ่อเบอร์เกอร์หมูนะ เออ ใช่ นี่ไง เบอร์เกอร์หมู นี่เรียงให้ดูทั้งหมด ก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ เบอร์เกอร์หมู ปลาหิมะ ปลากระพง ลูกชิ้นเอ็น กุ้ง ไข่ดาว โอเค เดี๋ยวไว้ทำกินแล้วจะรีวิวให้ดูว่าหน้าตาอาหารที่ทำด้วยวัตถุดิบเจมันจะเป็นยังไงนะครับ